อยากกินมะม่วงมากเลยค่ะ ไปกินไปร้านกับข้าวก็เลยบอกโอ้ยอยากกินมะม่วงแม่ค้าก็บอกไม่มีมะม่วงขายหรอกมีแต่ของแม่ค้าเนี่ยปกติคนท้องมาก็ให้กินฟรีเขาบอกงี้หนู
<laughs>
เขาด่าหนูหรือว่าอะไรหนูก็เลยแบบแกล้งทำเป็นแบบท้องป่องๆออกมาเหมือนคนท้องเลยจะได้ไม่อาย
คนท้อง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สวยสุขศัลย์นะครับ EP นี้เรามาอยู่กับเคสของการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับผมกับการตัดแต่งหนังหน้าท้องพร้อมกับดูดไขมัน เคสนี้ครับต้องบอกเลยว่าเป็นการเปรียบเทียบกันให้เห็นเลยครับว่าหมอต่างชาติกับหมอที่เป็นคนไทยฝีมือเนี่ยต่างกันจริงหรือ วันนี้เรามาอยู่กับแขกรับเชิญของเรานะครับ ที่ต้องบอกเลยว่าก่อนที่จะตัดสินใจทำศัลยกรรมที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์เธอใช้เวลาตัดสินใจเนี่ยค่อนข้างนานเป็นพิเศษ อะไรคือปัจจัยครับที่ทำให้ตัดสินใจมาทำที่นี่นะครับคุณผู้ชมถ้าพร้อมแล้วมาพบกับแขกรับเชิญของเราได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อดาริกาดาวตันค่ะ ชื่อเล่นชื่อแคทค่ะมาจากออสเตรเลียค่ะ
ที่มาทำศัลยกรรมที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ของเราเนี่ยทำส่วนไหนไปบ้าง
ตัดหนังหน้าท้องค่ะดูดไขมันร่วมด้วยแล้วก็ทำจมูก
3 อย่างเลยเหรอครับ
ค่ะ
ในวันเดียวคุณผู้ชมใครบอกว่าการทำศัลยกรรมแล้วมันเจ็บดูอย่างเคสนี้เป็นตัวอย่างทำพร้อมกัน3อย่างเจ็บไหมครับหลังจากทำ
พร้อมกันเลยค่ะวันเดียว เจ็บปกติค่ะ
ปกติเนาะมันก็มีแบบตึงๆบ้างแต่ไม่ได้เจ็บแบบขนาดวัวตายควายล้ม
ปกติธรรมดา ค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่ขนาดนั้น
ค่ะไม่น่ากลัวเลยค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ครับตัวของคุณแคทเองมีปัญหาอะไรครับทำไมถึงเลือกที่จะมาตัดหนังหน้าท้องพร้อมดูดไขมันครับ
ปัญหาหลังข้อท้องมันก็หย่อนใส่อะไรก็ไม่สวยค่ะยิ่งกระโปรงหรือรัดรูปเนี่ยใส่ไม่ได้เลยมันป่องค่ะ
ปกติ โชว์สะดือใส่บิกินี่กล้าไหม
ไม่ได้
ไม่ได้คุณผู้ชม
<laughs> ต้องเป็น เอวสูงรัดพุงไว้ตลอดเลย
แล้วตอนนี้ครับหลังจากที่เราตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วหาข้อมูลจากไหนครับเพราะว่าตัวของคุณแคทเองก็อยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย
มีญาติก็เคยทำมาแล้วเหมือนกันแต่หนูก็เก็บข้อมูลมาเรื่อยๆมาดูรีวิวค่ะรีวิวก็สวยแผลสวยที่สุดที่หนูไปดูมาก็เลอลักษณ์เนี่ยค่ะหนูก็เลยตัดสินใจมาเลยค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยคุณแคทอยู่ที่ออสเตรเลียครับได้ดูหมอของที่นั่นไว้บ้างไหม
ดูเป็นของต่างชาติเนาะเขาก็ดูหมอประเทศนั่นประเทศนี้ก็สะดือก็ไม่สวยค่ะ
ครับ
<laughs> สะดือเลยหนูต้องแบบโฟกัสตรงสะดือเพราะหนู worry เรื่องสะดือเนาะเพราะเราต้องใส่บิกินี่ถ้าสะดือ่ไม่สวยเราก็ไม่กล้าโชว์
ใช คือบางคนก่อนทำก็จะมีแผลนู่นแผลนี่มีแผลแบบไส้ติ่งมีแผลอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
บางทีก็ไม่ตัดออกให้
ไม่ค่ะไม่เอาออกหมดเลย
แล้วก็ทำแผลเพิ่มให้อีกไม่ดูดไขมันด้วยตัวของคุณแคทเองก็เลยตัดสินใจว่ามาดูของไทยบ้างถูกไหมครับมาดูของไทย
ค่ะ ค่ะมาดูของไทย
แล้วทำไมเราถึงจิ้มมาที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ครับ
หนูว่าแผลก็สวยค่ะคือหนูมั่นใจนะคะเพราะว่าหนูดูมาหลายเคสมากจนกระทั่งที่แบบวันนี้พร้อมแล้วคือตัดสินใจปุ๊บปั๊บเลยเงินเข้าบัญชีปุ๊บไปเลยค่ะจองเลย
บินมาเลย
<laughs> มาเลย
นี่ครับคนที่เขา อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองในสิ่งที่เราเนี่ยไม่มั่นใจนะครับนั่นก็คือการที่มีหน้าท้องย้วยหย่อนยานจากการมีน้องพอถึงจุดหนึ่งครับดูข้อมูลจนครบแล้วแล้วตัดสินใจได้ว่าที่ที่ไหนเนี่ยที่ทำแล้วออกมาดีที่สุดก็เลยตัดสินใจบินข้ามน้ำข้ามทะเล
ค่ะ ค่ะ ค่ะมา
มาถึงเมืองไทยคุณผู้ชม
โดยเฉพาะเลยค่ะมาทำสวยโดยเฉพาะเลย
มาทำสวยโดยเฉพาะทั้งที่อยู่ต่างประเทศอยู่แล้วเป็นที่ที่แบบมีความก้าวหน้าทางการแพทย์นะครับแต่ถ้าเรื่องศัลยกรรมตกแต่งเฉพาะทางเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าที่เมืองไทยโดยเฉพาะที่โรงพยาบาลของเรา
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่แพ้ใครครับคุณผู้ชม
ไม่แพ้ถูกต้องค่ะ
ไม่แพ้แน่นอนคุณผู้ชมจ๋าตอนที่เราเข้ามาเนี่ยก่อนที่เราจะทำเป็นการทำครั้งแรกของเราไหมครับเคยทำ
ครั้งแรกเลยค่ะไม่เคยผ่าตัดมาเลย
ไม่เคยผ่าตัดมาก่อนเลย
ไม่เคยเลย
เรากังวลไหม
ไม่กังวลเลยไม่กลัวมีแต่ตื่นเต้นจะสวยแล้วดูไม่เป็นไรเดี๋ยวตื่นมาสวยไม่กลัวเลยค่ะ
ยอด แล้วได้เจอคุณหมอแล้วได้คุยคุณหมอแล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอให้คำแนะนำดีไหม
คุณหมอก็พูดเพราะเป็นผู้หญิงหนูก็เลยแบบโล่งใจก็สบายไม่วอรี่อะไรเลยค่ะ
สบายใจนะครับ เป็นยังไงบ้างครับพอตอนที่เข้าห้องผ่าตัดแล้วผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยเราตื่นมาได้เช็คตัวเองบ้างไหมว่าเป็นยังไงบ้าง
ไม่ค่ะไม่เช็คหนูก็นอนต่อเลย
นอนส
<laughs> สบายสบายเลยค่ะ
บายๆเลยใช่ไหม มีเจ็บบ้างไหมครับมีตึง
เจ็บตึงธรรมดาค่ะทำพร้อมกันใช่ไหมคะ
ๆ
แผลที่ผ่าตัดเนี่ยไม่รู้สึกเจ็บเลย
การที่ได้มาทำที่โรงพยาบาลเนี่ยเราใช้ในส่วนของเทคนิค Beauty Dream เนาะใช้ในส่วนของยาสลบนะครับโดยวิสัญญีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นเนี่ยได้พักฟื้นที่โรงพยาบาลก็มีข้อดีด้วยนั่นก็คือมีคุณหมอมีพยาบาลคอยดูแลทุกๆ3ชั่วโมงนะครับพอหลังจากเราทำเสร็จแล้วคนรอบตัวเป็นยังไงบ้างครับได้เห็นแล้วหรือยัง
ค่ะ ค่ะ สวยค่ะ
สวยเลยเปลี่ยนเลยใช่ไหม
ชอบสวย <laughs> เปลี่ยนเลยค่ะมั่นใจเลย
แล้วตอนนั้นเห็นมีเล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะมาทำเนี่ยมีเจอกับแม่ค้าทักเขาเรื่องราวมันเป็นยังไงครับที่เราได้คุยกัน
<laughs> ค่ะวันนั้นเดินทางเพื่อที่จะมาผ่าตัดอยากกินมะม่วงมากเลยค่ะไปกับพี่สาวเนี่ย
ครับ
<laughs> ไปกินไปร้านกับข้าวก็เลยบอกโอ้ยอยากกินมะม่วงแม่ค้าก็บอกไม่มีมะม่วงขายหรอกมีแต่ของแม่ค้าเนี่ยปกติคนท้องมาก็ให้กินฟรีเขาบอกอย่างนี้หนูเขาด่าหนูหรือว่าอะไรหนูก็เลยแบบแกล้งทำเป็นแบบท้องป่องๆออกมาเหมือนคนท้องเลยจะได้ไม่อาย
<laughs> ปวดท้อง เพราะเขาก็คิดว่าเราตั้งท้องอยู่หรือเปล่าเพราะว่า
ค่ะมันป่องแล้วมันใหญ่
มันอาจ แต่จริงจริงๆแล้วตัวของคุณแคทเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วไหมครับ
firm แต่ว่าหน้าท้องนี่มันไม่หายเลยค่ะ ก่อนที่จะมาตัดหนูก็จะไปออกกำลังกายทุกวันเนาะหนูไปเข้ายิมทุกวันไม่หายค่ะตรงท้องเนี่ยไม่หาย
ส่วนอื่น นี่ firm หมดนะแต่จะมีตรงส่วนหนังหน้าท้องนี่แหละครับที่มันต้องบอกคุณผู้ชมนะว่ามันไม่สามารถแก้ไขได้เนาะ
firm หมดค่ะ ค่ะ ค่ะไม่ได้เลย
นอกจากการตัดเท่านั้นคุณหมอเนี่ยจะเย็บในส่วนกล้ามเนื้อที่เราบางทีเรามีน้องเนี่ยกล้ามเนื้อหน้าท้องมันจะแยกออกจากกันตอนนี้คุณหมอเราก็เย็บกลับเข้าไปด้วยหน้าท้องเนี่ยมีความ
ค่ะ
firm มากขึ้นมี sexy line ด้วยนะครับผมสำหรับโรงพยาบาลเลอลักษณ์ของเราจากผลงานที่ได้ไปทั้งหมดทั้งตัดหนังหน้าท้องทั้งดูดไขมันทั้งทำจมูกตรงนี้เต็ม10คะแนนคุณแคทให้กี่คะแนนครับ
ค่ะ อยากให้100ไปเลยเต็มหมดเลยค่ะ
โอ้โห ขอบคุณมากเลยครับ
คือหนูชอบมากเลยค่ะชอบแบบคุ้มค่ะคุ้มมากเลยมีคนถามหนูใช่ไหมคะเขาเห็นวิดีโอหนูเนี่ยเขาก็ถามหนูก็บอกยังไงก็คุ้มคุ้มแล้วก็ดีใจมากเลย
ว่า ครับ กับ เพราะว่ามันช่วยแก้ปัญหาที่เรากังวลมาตั้งแต่แรก
ค่ะ ค่ะแล้วก็สวยมันทำให้เรามั่นใจด้วยเนาะผู้หญิงก็ต้องอยากสวยอยากใส่อะไรสวยๆแล้วยิ่ง
ถูกต้อง
ยุคนี้เนาะมีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยเราจะไม่สวยไม่ได้ <laughs> เราต้องสวย
อย่าหยุดสวยจ้ะคุณผู้ชมจ๋าเป็นคุณผู้หญิงเนาะอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ติดตามสวยสุขสันต์ของเราอยู่แล้วแบบบางทีอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ว่ายังกังวลยังกลัวๆกล้าๆที่จะมาทำที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์
<laughs> ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะสิ่งที่ได้กลับไปเนี่ยจะถือว่าคุ้มค่ามากเลยค่ะความปลอดภัยคือไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
วันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเราได้ทราบหลาย ๆ เรื่องเนาะเรื่องของความพึงพอใจหลังจากการทำปัญหาต่าง ๆ นะครับและสุดท้ายวันนี้คุณแคทของเราก็สวยแบบนี้นะครับสวยมาก
<laughs> อยากขอบคุณคุณหมอแบบอยากขอบคุณมากๆหลายๆครั้งเลยคือหนูพอใจมากเลยค่ะ
ใช่ครับผมเห็นว่าแบบโอ้โหเปลี่ยนไปแบบเยอะมากเซ็กซี่ขึ้นมากนะครับแล้วหน้าท้องนี่คือแบบมีร่องเซ็กซี่ด้วย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อ่ะยังไงก็ตามนะคุณผู้ชมจ๋าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราคุณแคทด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่มารีวิวให้เราวันนี้ แล้ววันนี้ครับคุณผู้ชมครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสวยสุขสันต์ใน episode นี้นะครับกับการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับจากหุ่นพังให้กลายเป็นหุ่นแซ่บแบบคุณแม่ท่านนี้นั่นเองคุณผู้ชมจ๋าเคสหน้า EP หน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวมาติดตามกันได้นะครับทางช่อง YouTube ของ Lelux Hospital ของเราคุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ผมเมย์ขอลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า